สวัสดีค่ะ ช่อง Mama_F นะคะ เรามาเจอกันวันนี้เช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มกราคมค่ะ วันนี้มาถึงตลาดเวลา หกโมงครึ่งได้แล้วค่ะ เรามาเริ่มดูราคาผักกันเลยค่ะ กะหล่ำร้านนี้ สิบสอง บาท ลุย สิบห้า บาท มะเขือเทศสีดา สิบห้า ท้อ ยี่สิบ แตงกวา ยี่สิบห้า แครอท ยี่สิบ มะเขือเปราะร้านนี้ ยี่สิบห้า ผักบุ้งจีนร้านนี้ สามสิบ บาท ต้นหอม เจ็ดสิบ กะเพราโหระพาแมงลักกิโลกรัมละ สามสิบห้า บาทเท่ากันค่ะ กะหล่ำร้านนี้สวยๆกิโลกรัมละ สิบ บาท ดอกสะเดากำละ สิบ บาทค่ะ สวยๆเลยนะคะ ดอกกะหล่ำถ้าอากาศหนาวๆนี้เขาจะออกเยอะนะคะ ช่วงนี้ถูกเลยค่ะ กิโลกรัมละ สิบแปด บาท ชะอม ยี่สิบสอง บาท เห็ดภูฐานแพ็คละ สิบสอง เห็ดรวม ยี่สิบ ข้าวโพดสามฝัก ยี่สิบ พริกแดงกิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาท มะม่วงน้ำไม้ดิบ ยี่สิบห้า บาท อันนี้ยกถุงนะคะ ผักบุ้งไทยยกถุง หนึ่งร้อย ผักกาดหอมกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท ผักกระเฉดกรัมละ สิบ บาท ผักบุ้งไทยกรัมละ สิบสอง ลุย สิบห้า แตงร้าน สิบห้า ไชเท้า สิบ บาท คะน้า ยี่สิบห้า มะเขือยาว สามสิบ มะระ สามสิบ พริกสวนวันนี้ สองร้อย นะคะ มันฝรั่ง ยี่สิบห้า บรอกโคลี สี่สิบห้า มะเขือเปราะ สิบห้า แตงกวา กิโลกรัมละ สิบห้า บาทเหมือนกันค่ะ ถั่วพลู สามสิบ บาท พริกแดงร้านนี้ สี่สิบ บาทค่ะ อันนี้เป็นยอดคะน้าฮ่องกงนะคะ กิโลกรัมละ สามสิบ บาท ผักกาดหอมร้านนี้กิโลกรัมละ สามสิบ บาท ถั่วลันเตา หกสิบห้า พริกแดงร้านนี้ สามสิบห้า มะเขือเปราะ ยี่สิบ แตงกวา ยี่สิบ แตงร้าน สิบห้า อันนี้เป็นยอดคะน้าเล็กๆนะคะ ยี่สิบห้า บาท เห็ดแบบนี้แพ็คละ ห้า บาท เนี่ยยอดคะน้าฮ่องกง ดอกกะหล่ำ สี่สิบ ดอกหอม ห้าสิบ กวางตุ้งไต้หวัน ยี่สิบ มะระ ยี่สิบห้า อันนี้เป็นคะน้าฮ่องกงแบบแบบนี้คือต้นใหญ่ๆนี่คือปลูกในไทยนะคะพ่อค้าบอก แบบนี้ปลูกในไทยจะได้เป็นหน้าตาแบบนี้แล้วก็ราคาก็จะถูกกว่า กวางตุ้ง สิบสอง คะน้า สามสิบ ผักบุ้งจีน ยี่สิบห้า ตั้งโอ สี่สิบ โหระพา สามสิบห้า บาท คะน้าฮ่องกงแบบปลูกในไทยวันนี้กิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ชนิดนำเข้าที่เป็นยอดๆแบบนี้กิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท เนี่ยเขาจะแตกต่างกันนะคะ ไชเท้า สิบสอง บาท ลุย สิบ บาท กะหล่ำ สิบ บาท ผักชีฝรั่งกิโลกรัมละ สามสิบ บาท ข่าอ่อน หกสิบ กวางตุ้งไต้หวันยกถุง เก้าสิบ บาท มะเขือเทศสีดาท้อ สิบสี่ บาทเท่ากัน มะเขือเปราะ สิบหก แตงร้าน สิบห้า บรอกโคลี สี่สิบห้า แครอท สิบหก พริกสวนร้านนี้ร้อยสี่สิบค่ะ มะนาวใบละสองบาท เปลือกบางนะคะในลูกประมาณนี้ค่ะ มะละกอกิโลกรัมละสิบสี่บาท ผักชีจีนหกสิบบาท พริกสวนร้านนี้กิโลกรัมละร้อยเจ็ดสิบ อันนี้พริกต่างๆนะคะ พริกเขียวสามสิบ พริกแดงมีสี่สิบห้า หกสิบ แตงร้านมะเขือเปราะสิบสองบาทเท่ากัน น้ำเต้ายี่สิบบาท บวบงูสามสิบห้า สีดาสิบห้า เดินไปเดินมานี่เจอพระพยอมเดินบิณฑบาตอยู่ทั่วตลาดเลยนะคะ มากับทีมงานค่ะ กวางตุ้งยกถุงหกสิบบาท ตุ้งดอกร้อยสิบ มะละกอร้อยยี่สิบ ไชเท้าร้อยยี่สิบ ฟักแปดสิบ แตงร้านเบอร์รองเจ็ดสิบบาท อันนี้หอมไทยสี่สิบห้านะคะ หอมยำสี่สิบบาท นี่มะเขือเทศสีดาเบอร์รองค่ะสิบบาท ท้อร้านนี้สิบสองบาท มะละกอสองแถวยกถุงหนึ่งร้อย ลูกกลมเจ็ดสิบ ผักกระเฉดร้านนี้กำละสิบบาท มะนาวสิบใบยี่สิบห้า ท้อกิโลกรัมละสิบห้า คะน้าร้านนี้ต้นใหญ่ยี่สิบ ต้นเล็กสามสิบห้า หอมใหญ่หอมยำสี่สิบบาทเท่ากันค่ะ แตงรองนะคะ ยกถุงหนึ่งร้อย นี่เบอร์สวยๆค่ะ อันนี้เป็นหอมพม่ากิโลกรัมละสี่สิบบาท กระเทียมจีนเจ็ดสิบบาท กระเทียมไทยร้อยสามสิบ กระเทียมจีนเป็นกีบเจ็ดสิบห้าบาท หอมพม่ายกถุงสามร้อยแปดสิบค่ะ เป็นยังไงบ้างคะราคาผักเช้านี้ รับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องมาม่าด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่มาม่าลง ขอบคุณที่รับชมค่ะ